สวัสดีค่ะ มาเจอกับปุ้ยอีกแล้ววันนี้ วันนี้ปุ้ยมาทำอะไร วันนี้ปุ้ยได้ กล่องพัสดุมา ข้างในมีอะไร เรามาเปิดกัน ปุ้ยซื้อนะ <laughs> ปุ้ยปุ้ยซื้อมา ปุ้ยอยากให้ดูว่า นานมากของในเนี้ย อ่ากว่าปุ้ยจะ คือไม่มีขายที่นี่ ไม่ค่อยมีขายที่นี่ มีก็แบบเป็นของอ่าเวียดนามเนาะ ไม่อร่อย ไม่อร่อยเท่ากับของบ้านเรา มาดูกันว่าข้างในมีอะไรเนาะ ร้อนมาก ช่วงนี้ มันก็เข้าหน้าร้อนแล้วเนาะ โอเค มาเปิดกันในกล่องมีอะไรเอ่ย ตื่นเต้นมาก คือกี่ปีแล้วนี่ไม่ได้กินอะตั้งแต่ มาอยู่ที่นี่ เฮ้ย ปุ้ยปุ้ยขอบอกเลยว่าแม่ค้าเจ้าเนี้ย โคตรดีอ่ะ คือแบบ ให้ของเรามาก่อนอ่ะ ให้ของเรามาก่อนอ่ะ แล้วก็เก็บเงินประมาณอีก หลังหลังจากได้ของอีกหนึ่งอาทิตย์ค่อยส่งบิลมาให้เราอ่ะ ให้เราจ่ายตังค์คือแบบ เฮ้ยทำไม พี่แกสปอร์ตอย่างเงี้ย คือแบบ ไว้ใจลูกค้า ไม่กลัวลูกค้าโกงเลยอ่ะ โอเค ข้างในมีอะไร มาดูกัน เต้เดนให้ถ่ายคืออะไร ปุ้ยสั่งมาสองกระปุกเนาะ อยากกินมาก ได้กินแล้วหอมมาก แล้วพี่ พี่แกก็แถมอันนี้มาให้ด้วย นี่ แบบเป็นแอลกอฮอล์ล้างมือ โอ้โห พี่แกโคตรดีอ่ะ ไหนไหน เอาเขาเปิดกันยังไงล่ะ เปิดเปิดมันไม่เป็นอ๋อเอาอันนี้ออกเหรออ๋อ งงเอง นี่โหพี่แกโคตรเลิศอ่ะ ไม่ได้สั่งนะ แกแถมมาให้ อย่างเลิศ นี่คือเป็นปลาร้าปลากระดี ที่ปุ้ยสั่งมาไม่ได้กินนานมาก คือแพ็กเกจเขาดีมาก แพ็กเกจเขาดีมากจริงค่ะ แกะหอม อยากกินน้ำพริกปลาร้าแบบจิ้มกับข้าวเหนียวเนาะนี่กรอบข้าวเหนียวยังมีอยู่เลย นี่ ขนาดแบบ คือทำมาอย่างดีอ่ะ หอมมากกลิ่นออกอ่ะ แต่กลิ่นก็ไม่แรงแต่ว่าเรา เราเราได้กลิ่นเนาะ เฮ้ย นี่คือแบบ ดูดิ คือแบบ อ่าปลาร้าแม่บัวเผื่อนเนาะเออ คือแบบหูอย่างดีอ่ะ คือแพ็กเกจจิ้งอย่างดี นี่ ข้างในก็จะมีถุงอีกชั้นหนึ่ง เราก็จะมาตัดชิมกัน โหอย่างเลิศ โอ้ยฟิน คิดถึงบ้าน ได้กินแล้วคิดถึงบ้านมากทุกคน นี่ โอ้โห เอาเอาให้ฝรั่งดมนี่ฝรั่งตาย ตายกันแถว โอ้โห โอ้ย อืม ชาตินี้เกิดมา ไม่เสียชาติเกิด ที่ได้กินสิ่งสิ่งนี้ เอาไงดี โอ้โห ดูก็จะให้ดูตัว ใช้มือก็แล้วกัน ตัวเองกินเองนะ นี่ลูก ปลาร้าปลากระดี ชิมเลยแล้วกัน อือหือ น้ำลายแตก อือหือ นัวมาก บอกเลย อือหือ อืมนัวมากค่ะทุกคน โอเค มารีวิวแค่นี้ ว่าได้ของอะไรมาบ้าง สั่งมาสองกิโล โอ้โห กินได้นาน เลิศ คือแม่เพิ่ง เพิ่งจะเอามาขายในนิวซีแลนด์เนาะ อืม ไม่รู้มีอะไรมาก วิมาแค่นี้แหละ วิไปละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ